มาแล้วท่านผู้ชมวันนี้เรามาเปลี่ยนเบ็ดไล่ลายกันใหม่นะเป็นเบ็ดคู่ใส่ตัวกันเลยท่านผู้ชมนี่ฮะเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเคโลเหมือนเดิมนะผมเนี่ยเกี่ยวคางไปเลยครับผมหนึ่งตัวนะผมเนี่ยแล้วก็จะเกี่ยวขาหนึ่งตัวนะครับผมนี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะฮะเกี่ยวเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้แล้วเบ็ดระยะเลยท่านผู้ชม <laughs> เอาวันเนี้ยผมก็จะมาหยอดตรงนี้นะฮะสำหรับเบ็ดนี่คือผมจะเปิดหน้าลอกนะฮะเบ็ดจะสายเบ็ดเนี่ยจะมีอยู่ในลอกประมาณ1 เมตรกันเลยนะผมเนี่ยดึงไปติดเลยปุ๊บดึงเสร็จปั๊บเลยเอาดูหน้างานอ๋อเฮ้ยนี่มันเคโลนี่หว่าเฮ้ยแต่วันนี้มันมีเบ็ดโอ้โหเบ็ดระยะไปหมดเลยโอ้โหนายงับเข้าไปนี่ไม่น่าจะพลาด <laughs> ท่าทางจะเสร็จนะเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยเราจะบอกนายเราก่อนบอกว่าเฮ้ยนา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 ยเนี่ยเบ็ดเต็มเลยโอ้โหเต็มไปหมดเลยเฮ้ยนายนายอย่าไปกัดนะวันเนี้ยผมบอกเลยเสร็จช่างแน่ <laughs> เฮ้ย ไหนไหนไหน ไหนดูสิมันจริงหรือเปล่าเฮ้ย ไหน เคโลวันนี้โอ้อาวุธเจ้าเต็มไปหมดเลยเหรอเฮ้ยเจ้าคิดว่าเจ้าจะรอดแล้ววันเนี้ยไหนไหนดูสิเฮ้ยอย่างน้อยก็ยังมีตีนอยู่นะเฮ้ยกัดตีนได้กัดตรงกลางได้อยู่นะเดี๋ยวมันกัดไปโดนเราไม่อยู่หรอกเบ็ดสายล่า <laughs> อ่ะไหนไหนลองดูดิมันจะเก่งขนาดไหนวะเฮ้ยกินมาเป็นอาทิตย์แล้วกินมาจนอ้วนแล้วเนี่ยเฮ้ยไหนไหนเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนดีตรงไหนดีเดี๋ยวเลือกก่อนเดี๋ยวเลือกขอเลือกมุมแป๊บขอเลือกมุมแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโดนมันไม่รอดหรอก <laughs> ไหนไหนไหน กวบไหมกวบไหมกวบกวบเลยนั่นแหละเล็งแล้วเล็งแล้ว ไม่ต้องเล็งเยอะไม่ต้องเล็งเยอะเอาเลยเอาไปเลยกรวบมือ ดมแล้วเริ่มดมเริ่มดมท่านผู้ชม เอาไหมเอาไหมโอ้โหไอ้ซิลนี่ก็โอ้โหให้กำลังใจได้ดูเลยเอาเอาเอาดมแล้วดมขาเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มีเบ็ดอันนึงนี่หว่าเฮ้ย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 เอาไหมเอาไหมตรงนี้โอ้โหเบ็ดทางนั้นเลยเฮ้ยเดี๋ยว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  ขอกัดตรงที่มีเบ็ดนะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้แถวๆนี้ตรงกลางนี่ตรงนี้ตรงนี้เบ็ดใต้ท้องเต็มไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ยนี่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 โอ้โหดูนี่เบ็ดระยะหมดเลยโอ้โห เอาสิเอาสิเอาวันนี้ลองกัดดู <laughs> ดูมันไอ้ซิวเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงมันยังไม่ยอมท่านผู้ชมเลยฮะ มันเป็นไงมันเป็นไงไอ้ตัวนี้มองแล้วมันจะฉลาดนะท่านผู้ชมเนี่ยมันไม่ยอมงั้นเลยมันหัวดุนอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยมันไปตามนายใหญ่มามันบอกว่ามาไปตามนายใหญ่มาอีกเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยท่านผู้ชมตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมไอ้ตัวนี้เมื่อกี้นี้ไม่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวเดิมนะฮะเอาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยนายใหญ่มันมา นายใหญ่มันมาบอกว่าเฮ้ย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 เป็นไงไหนไหนเขาบอกกันแน่นอนนักเหรอฮะ <laughs> กินมาเท่าไหร่แล้วไหนไหนไหนนี่เหรอเคโลใช่ไหมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูไหนไหนขอเช็คก่อนขอเช็คแป๊บนี่นี่โอ้โห ไหนตรงนี้ตรงขากัดพอกัดได้อยู่นะเฮ้ยไม่น่าจะมีปัญหาเราเบ็ดสายลากกินไม่เคยติดสักที <laughs> ไหนลองดิลองกัดดิเฮ้ยมันดิ้นแล้วมันดิ้นแล้วเฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มอุ้ยท่านผู้ชมกวบแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมโดนไหมโดนไหมเอ้าอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ตายแล้วโดนไหมท่านผู้ชมเฮ้ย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 เอาท่านผู้ชมเอาแล้วฟังเสียงฟังเสียงลอกดึงดูลอกดูลอกท่านผู้ชมลอกดึงยังดึง ดึงไหม ดึงไหม ออกไหม แกก โอ้โหท่านผู้ชมเสียงลั่นเลยท่านผู้ชมนี่ฮะเอาละเอาละโอ้ยฟังเสียงลอกไปแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหอย่างนี้แสดงว่าเสร็จท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหเสร็จไหมอย่างนี้ไม่น่าเหลือท่านผู้ชมโอ้โหเอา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  เป็นไงเป็นไงเฮ้ยกลับสายกลับมาสายกลับมาโอ้กบยังอยู่ท่านผู้ชมติดปากอยู่เฮ้ยปลาอยู่ไหมสายตึงปึ้งเป๊ะเลยท่านผู้ชมเอาละอย่างนี้เอาอย่างนี้เขาเรียกว่าเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โห เจอเข้าไปอย่างนี้เข้าไปท่านผู้ชมโอ้โห เอาใช้ได้เลยท่านผู้ชมอย่างนี้ฮะโอ้โห เป็นรูปแบบนี้ผมว่าใช้ได้อยู่ท่านผู้ชมเนี่ยปล่อยสายไว้ประมาณ1 เมตรโอ้โห จัดไปเลยท่านผู้ชมเนี่ยกินอมปุ๊บดึงสุดปุ๊บปากปากปั๊บโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมไปชมหน้างานกันเลยครับผมไปฮะ
นู่นเห็นไหมเลยเอา ผมว่าแล้ววันนี้เบ็ดรูปแบบใหม่มันจะเข้าท่าท่านผู้ชมนี่ครับเอา นู่น เอาละไอ้ลายไอ้ลายนี่ท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเข้ากี่ตัวท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูก่อนนี่ฮะเอาละอุ้ยหลายตัวอยู่ อุ้ยเข้าเต็ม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 สองตัวเข้าเต็มเนื้อเต็มเงี้ยง ใช่ไหมใช่ไหมเข้าหรือเปล่าเดี๋ยว <laughs> นี่ไม่พายก็หักอีก ก่อนจะก่อน เบ็ดพันอยู่นี่ด้วยต้องระวังให้ท่านผู้ชมโอ้ไม่ได้เลย โอ้ กระชากเบ็ดเกี่ยวมือแล้วโอ้งานงอกเลย เอาละเอา อย่างนี้ไหน มา ปุ๊บปุ๊บ มา โอ้โหโอ้โหโอ้แรงซะด้วยแรงซะด้วยมา คุณลายคุณลายมานี่มานี่คุณลาย โอ้ เฮ้ยติดหน่อยเดียวนี่หวะติดล่างติดล่างตายหาแล้ว เฮ้ยติดโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยเกือบ โอ้ ติดล่างหน่อยเดียวนี่ท่านผู้ชมโอ้โหเกือบไม่ได้ โอ้โหท่านผู้ชมสวยงามสวยงามท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ไซส์ขนาดนี้แจ๋วเลยท่านผู้ชมจัดไป